สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ บ่าวพอดในช่องอีสานสัมมะปิอีกแล้วนะครับวันนี้ก็บ่าวพอดก็จะมีต้น กล้วยแดงอินโดมานำเสนอเนาะ ต้นกล้วยต้นนี้นะครับ ปลูกชำมาตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ จนถึงตอนนี้ก็ เดือนกรกฎาแล้วนะครับผมก็เขาก็ให้ผลผลิตมา2หน่อแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปลูกมานะครับตั้งแต่อายุประมาณ ต้นสูงประมาณ30เซนนะครับผมตอนนี้ก็สูง ประมาณ เมตรกว่านะครับผมตอนนี้เมตรกว่าเลยนะครับต้นนี้ปลูกในเข่งนะครับผมเข่งใหญ่นะครับ แล้วก็วางไว้บนดาดฟ้าไม่มีหลังคาไม่มี อะไรกันลมนะครับใบก็เลยค่อนข้างจะฉีกแล้วก็แตกเยอะนะครับ ก็แจ้งสำหรับ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้นะครับแล้วอยากเลี้ยงต้นไม้นะครับบ่าวพอดก็ ปลูกบนดาดฟ้าของตึกนะครับอาคารพาณิชย์นะครับก็ผลเสียของมันก็คือไม่มีที่กันลม นะครับทำให้ใบฉีกใบแตกแล้วก็เสียหายนะครับประมาณนี้ นะครับ แต่ก็สำหรับกล้วยก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายนะครับทนทานนะ ตอนนี้ก็ได้หน่อมา2หน่อมีหน่อใหญ่นะครับ ลายตามที่เห็นเลยสวยงามนะครับ แล้วก็หน่อเล็กนะครับวันนี้จะขุดออกทั้ง2หน่อเลยนะครับ รู้สึกจะมีหน่อซ้อนหน่อนะครับเล็กๆขึ้นมานะครับ ก็ให้ผลผลิตค่อนข้างจะ <coughs> ใช้ได้นะครับ นะฮะ ต้นแม่นี่ได้มาจากจังหวัดตากนะครับผมส่งมาจากจังหวัดตากเลยสวนใหญ่นะครับเป็นกล้วยแดงอินโดลายก็ไม่ได้จัดนะครับ ลายธรรมดาธรรมดามาลองเลี้ยงดูนะครับวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีก็เดี๋ยวจะมาทำการ ขุดแยกหน่อให้เพื่อนๆชมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นหน่อต้นใหญ่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงคอยติดตามดูครับเพื่อนๆว่าวิธีการแยกหน่อของบ่าวพอดจะเป็นยังไงก็คือเป็น หน่อแรกครั้งแรกที่ได้ลองขุดนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงจะสำเร็จไหมนะฮะ เดี๋ยวดูกันครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะ ก็อันนี้ได้ ยกน้องนะครับยกน้องกล้วยแดงอินโดนี่ออกจากเข่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลองยกดูนะครับ รากเขาเยอะรากเขาแน่นนะครับเราสามารถที่จะดึง ต้นกล้วยออกทั้ง เขาเรียกว่าทั้งโคนทั้งเบ้าเลยนะครับผมโดยที่ดินไม่แตกทีนี้มันก็จะง่ายแล้วนะครับในการที่จะ เขี่ยค่อยๆเขี่ยดินแล้วก็รื้อรากนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆรื้อค่อยๆเขี่ยดินบริเวณนี้ออกนะครับจะพยายามให้ดีที่สุดจะไม่ให้เขาแตก นะครับผมทั้งหมดก็จะมี2หน่อนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเดี๋ยวเรามาลงมือกันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นสวนดาดฟ้าของบ่าวพอดเองนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเขี่ยนะ มีทั้งมีดมีทั้งกรรไกรนะครับค่อยๆเขี่ยไปเลย อันดับแรกดินมันจะร่วนนะครับมันจะไม่แน่นนะครับ เราใช้ดินที่มันร่วนแล้วก็ไม่แน่น เพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป อาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นปุ๋ย ขี้วัวขี้ควาย นะครับ รากค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆ ไล่จากโคนนะฮะ จะพยายามให้กระทบกระเทือน รากของเขาให้น้อยที่สุดนะครับ กล้วยจะได้ฟื้นตัวเร็วๆนะ ต้นนี้ก็เป็นกล้วยแดงต้นแรกนะครับที่ บ่าวพอดได้ซื้อมานะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนปีที่แล้วก็ราคาแตะหลักแสนนะครับในหนึ่งหน่อนะ แต่ตอนนี้ราคาพอจับต้องได้ก็เลยเพิ่งจะได้เริ่มเลี้ยงเริ่มปลูกนะครับ ตัวนี้โคนค่อนข้างจะลึกเหมือนกันนะฮะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ถ้าอยากได้ <coughs> ต้นที่ไม่กระทบกระเทือนมากก็ต้องใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆหรือค่อยๆแซะไปนะครับ เราจะต้องไปหาโคนในจุดที่มันเชื่อมต่อกับ แม่ของเขานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า ตอนนี้ มองยากเหมือนกันนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้โคนเขาค่อนข้างจะ ลึกนะครับโคนเขา ดูยากนะครับเพราะว่าผมตั้งกล้องไว้ถ่ายทำคนเดียวนะ รากเส้นนี้เน่า หน่อเล็กก็เตรียมจะมีหน่อแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวตัดเสร็จเดี๋ยวให้ดู หน่อซ้อนหน่อแล้วครับ รากที่มันเสียหายก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นรากดำรากเปื่อย แต่ด้วยความที่ว่าเขาต้นใหญ่แล้วเขามีรากที่จะมาเลี้ยงดูเยอะมันก็เลยไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกกล้วยเขาวนทนนะ เป็นพืชที่ทนทาน เดี๋ยวจะรื้อไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่ามันต้นใกล้กัน ต้นใหญ่ อีกอย่างหนึ่งถ้าหน่อมันเยอะครับเดี๋ยวเวลาเรา ปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงบางทีเขาจะไม่โตนะ แม่เขาอาจจะไม่โตได้ รากก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเท่าที่ดูนี่ หน่อเล็ก เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้ารากประมาณนี้ จะได้ไหม เอาละครับ ได้หน่อมา ต้นนี้หน่อเล็กนะครับ ต้นนี้หน่อเล็กหน่อยก็ได้รากมาพอใช้ได้นะ ไม่ได้แบบเยอะมาก เดี๋ยวเราก็เอาไปชำกันอันนี้ก็จะเป็นหน่อใหม่ที่มันกำลังจะขึ้นมาครับเพื่อนๆอันนี้หน่อ เดี๋ยวเราไปปลูกประมาณ 2-3 เดือนก็ ขึ้นหน่อแล้ว ได้ครับได้หัวก็ไปเยอะด้วยครับ แบบนี้ทำให้โอกาสรอดสูงนะครับหัวเยอะ หัวยาวนะครับโคนยาว ได้แหละ <coughs> เดี๋ยวมาดูหน่อใหญ่ครับ ถ้าเรารื้อแค่นี้รากที่เหลือเขาก็ยังเยอะนะครับต่อให้กระทบกระเทือนตรงนี้มากแม่เขาก็ยังไม่เป็นไรนะเพราะว่า รากหากินเขายังเยอะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน ต้นนี้หน่อใหญ่นะครับ เห็นว่าหน่อเล็กเขาแทงขึ้นมาแล้วนะครับ ดูซิว่ารากเขาจะเยอะหรือเปล่า เราได้รากเขาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไงก็รอดครับเนี่ย มีหน่อแทงขึ้นมาหนึ่งหน่อด้วยครับ ข้างล่างอีกสองหน่อโอ้โหเยอะมาก ต้นนี้หน่อเยอะมากครับ เห็นเป็นเขี้ยวไหมครับ นี่เขี้ยวหนึ่งเขี้ยวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้แทงขึ้นมาแล้วอันนี้เขี้ยวหนึ่ง ได้แล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ได้ทั้งหมด2หน่อครับเพื่อนๆหน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปชำใส่ ตัวนี้ใส่เข่งใหญ่ก็ได้ครับถ้าใครมีหรือว่าใส่กระถางใหญ่นะครับตัวนี้จะใส่กระถางไว้ก่อนนะครับ นะฮะ วันนี้ก็เรียบร้อยในการ รื้อนะครับในการแยกหน่อของกล้วยแดงอินโด ถ้าใครมาดูแล้ว รู้สึก ชอบอกชอบใจนะครับก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอีสานสัมมปิด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ทำคลิปแดงอินโดนะครับผม ต้นนี้สวยงามมากนะครับ อันนี้คือกล้วยแดงอินโดนะครับด่างก็ไม่จัดครับด่างธรรมชาตินะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ